จับยัดใส่ลงไปแบบนี้นะคะ มันจะดิ้นออกมาไหม จะต้องเอาไม้มาเสียบไหมน้องเอส นี่ มันจะดิ้นออกมาไหม โอ้ยจะออกมาเดี๋ยว เอากรรไกรตัด ประมาณนี้แหละ กินได้ไม่ได้ก็ดูเอาละกันน้องเอส ประมาณนี้เลย น้อยไปหน่อยเส้น นี่ น้อยไปหน่อย ว้ายไม่พอไม่พอ เส้นไม่พอ <laughs> เส้นไม่พอ ไปแล้วเส้นไม่พอ ไม่พอยัด เดี๋ยวขอเอาวุ้นเส้นใส่อีกหน่อยนะ ดูดิ ความโก๊ะของเรา <laughs> เอามาเพิ่มนะคะ นี่เพิ่ม กะไม่ถูกง่ายแหม คนไม่เคยทำเนาะน้องเอส ต้องไปเรียน กับปรมาจารย์น้องเอสแล้ว เดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวไม่พอ หั่น หั่นสักน้อยหนึ่ง มันยังแข็งอยู่เหรอ เพื่อนบอกจะได้กินไหมเนี่ย <laughs> น้องเอสบอกจะได้กิน ฉันขอโทษ ฉันไม่เข้าใจภาษาไทย อ๋อ น้องดาแปลให้หน่อย <laughs> น้องดาอยู่ไหมน้องเอสแปลให้หน่อย <laughs> ขอบคุณนะคะ เส้นมันไม่พอนี่ เดี๋ยวเอามาคลุกใหม่ เอามาคลุกใหม่ โอ้ย โอ้ย กะไม่ถูกเนาะ กะไม่ถูก เอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อน ไม่เสร็จแน่ ยายเล็กบอกว่าน้องเก๋ไม่เสร็จแน่ ยายเล็กไม่รอละ ยายเล็กบอกว่าตายแล้วไม่รอละ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามันเหลือก็ปั้นเป็นก้อนๆเนาะ ใส่ อันนี้เส้นมันก็ใช้ได้เหมือนกันแบบเนี้ย ขออนุญาต ขออนุญาต เดี๋ยวรสชาติมันไม่เหมือนกัน โอ้ย อายเหลือเกิน sorry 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 เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่มาเนาะ นี่ที่จริงถุงนึงเนี่ยนะ มันก็จะโอเคเนาะ เมื่อกี้เราก็กลัวแบบ กลัวมันเยอะไปไง กะไม่ถูก กะไม่ถูก ขออนุญาต sorry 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 นี่ แต่ก็อร่อยนะคะ ไม่เป็นไร ความอร่อยมันอยู่ที่รสชาติของที่เราปรุงนะคะ ที่เราปรุง <laughs> ว่าไป นี่ ประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตล้างมือหน่อยนะคะ ขออนุญาตสักน้อยหนึ่ง ขออนุญาตล้างมือหน่อยนะคะ ขอล้างมือหน่อย